สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยกับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal เอา มาอัปเดตมื้อรอบสุดท้ายของ ธ.ก.ส. พี่น้อง โอ้ย อัปเดตไปสามเทื่อละพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนแปลงไปมาไปมา รายชื่อโอนแต่ละจังหวัดเนาะครับเนาะ รายชื่อการโอนเงินแต่ละจังหวัดเปลี่ยนแปลงรอบใหม่นี่ล่าสุดเลยพี่น้อง เปลี่ยนแปลงอีกแล้วเนาะครับเนาะ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้าย รอบล่าสุดแล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นแบ่งกันเป็นกลุ่มเนาะครับเนาะ ทั้งเบิดห้ากลุ่ม กลุ่ม A B C D E นะ เปลี่ยนเป็นกลุ่ม A B C D E พี่น้อง เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 ก็คือมื้อนี้ละเนาะครับนะ ก็คือมื้อนี้ละ มื้อนี้โอนนี่ก็จะเข้าหลัง มันจะเข้าเที่ยงคืนจัก หรือว่าเข้าเลยหรือบ่ฮู้เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็บ่ฮู้ บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นสิโอนตอนไหน จะเริ่มโอนตอนไหน เอามาเบิ่งรายชื่ออัปเดตล่าสุดซะก่อนพี่น้อง อัปเดตล่าสุดเลยก็จะมีจังหวัดเนาะครับเนาะ สำนักงาน ธ.ก.ส. สาขาน่ะ โอ้ ก็ดีไปอย่างหนึ่งพี่น้อง เพิ่นบอกเลยว่าสำนักงาน ธ.ก.ส. สาขาไหน จำนวนเกษตรกรกี่ราย จำนวนเงินกี่บาท แต่ว่ามันก็ชัดเจนอยู่เนาะครับเนาะ มันคงจะบ่เลื่อนแล้วละ มันคงจะบ่อัปเดตอีกแล้วละพี่น้อง รายชื่อแต่ละจังหวัดนี่ ออกมาแต่ละเทื่อนี่บ่ซ้ำกันจักเทื่อ เปลี่ยนแปลงไปมาไปมา อันนี้น่าจะเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วล่ะ เอา วันที่ 28 กลุ่ม A พี่น้อง เริ่มวันที่ 28 พ.ย. 2566 กลุ่ม A สำนักงาน ธ.ก.ส. สาขาจังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดเลย นครสวรรค์ ฟังเด้อพี่น้อง จังหวัดไหนได้นะ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัย จังหวัดตาก จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดน่าน จังหวัดลำพูน จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็จังหวัดลพบุรีพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้รายชื่อกลุ่ม A เนาะครับเนาะ รายชื่อกลุ่ม A เอา ก็ดีใจกับเกษตรกร กับรายชื่อจังหวัดที่พ่อใหญ่กานต์แจ้งไปเนาะครับเนาะ ได้ก่อนหมู่ ได้ก่อนหมู่เลยพี่น้อง รวมกันพี่นี่ทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานรวมกันเนาะครับเนาะ โอ้ ก็เป็นตาดีอยู่จังซี่ มาโอนได้หลายจังหวัดอยู่พี่น้อง ไคอยู่เนาะครับเนาะ โอนไปพร้อมกัน จังหวัดเชียงรายก็มื้อแรกนี่พี่น้อง วันที่ 28 ก็คือมื้อนี้คือกันพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งรายชื่อกลุ่ม B พี่น้อง กลุ่ม B คือวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 29 กลุ่ม B โอนไปจังหวัดไหนมาเบิ่งพี่น้อง สำนักงาน ธ.ก.ส. สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ได้วันที่ 29 เด้อ อย่าฟ้าวไปกดเงิน ร้อยเอ็ดพี่น้อง จังหวัดแรก ร้อยเอ็ด มหาสารคาม สกลนคร อุดรธานี นครพนม หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ นี่พี่น้องกลุ่ม B เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจังหวัดพี่น้อง กลุ่ม B นี่วันที่ 29 ได้แปดจังหวัด จำนวนประชากรทั้งเบิดในกลุ่ม B ก็ 906,460 ราย รวมเป็นเงินแล้ว 90,000 โอ้ เดี๋ยวเด้อ โอ้ เท่าใดนี่ 999 9,994 54,682 ล้านบาทพี่น้อง โอ้ย มันคือหลายแท้เนาะ มันหลาย มันหลายพี่น้อง โอ้ ยอดเงินมันหลาย เอาเบิ่งเอาก็ได้พี่น้อง นี่พ่อใหญ่กานต์มีตารางในการโอนเงินให้กับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาได้เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ อัปเดตไปนำกัน เผื่อพ่อใหญ่กานต์อ่านผิดอ่านถูก กะเบิ่งไปนำพี่น้อง จังซี่แหละมันสิม่วนเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกลุ่ม C กลุ่ม C พี่น้อง วันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 นะ กลุ่ม C นี่บ่หลายพี่น้อง มีอยู่ห้าจังหวัดหนึ่งนะครับเนาะ เอามาเบิ่ง ธ.ก.ส. สาขาใด เริ่มตั้งแต่นครราชสีมา วันที่ 30 เด้อพี่น้องเด้อ กลุ่ม C สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ยโสธร นะ ได้ละบัดนี้ ยโสธร ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครศรีธรรมราช โอ้ จำนวนเกษตรกรนี่ 800 บ่แม่น 800 812,668 รายพี่น้อง โอ้ 9,000 กว่าล้านพี่น้อง โอ้ โอ้ เงินหลายเด้อพี่น้องนี่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันต่อกลุ่ม A B C D มาเบิ่งกลุ่ม D พี่น้อง ว่ามีจังหวัดไหนนะครับนะ กลุ่ม D วันที่ 1 ธันวา สำนักงาน ธ.ก.ส. สาขาเริ่มโอนจังหวัดอุบลราชธานี ออ่างพี่น้องเอ้ย ได้พร้อมกันอยู่ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอำนาจเจริญ โอ้ อำนาจเจริญขยับเข้ามาพี่น้อง ขยับเข้ามาได้วันที่ 1 เนี่ย ตะกี้ได้วันที่ 2 เนาะครับเนาะ ก็ดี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  แบบนี้ดีอยู่ <laughs> พ่อใหญ่กานต์มักอยู่ จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์พี่น้อง นี่กลุ่ม D เด้อ วันที่ 1 ธันวาพี่น้อง โอ้ วันที่ 1 ธันวาเนาะครับเนาะ ห้าจังหวัด อุบล ศรีสะเกษ อำนาจ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ อยู่ในกลุ่ม D ได้วันที่ 1 ธันวา เริ่มโอนพี่น้อง ตอนนี้ข้อมูลมาจากฐานเศรษฐกิจเด้อพี่น้อง ข้อมูลมาจากฐานเศรษฐกิจนะ ก็ขอบคุณในส่วนของฐานข้อมูล มาเบิ่งกันต่อในกลุ่ม E พี่น้อง กลุ่ม E นี่วันที่ 2 ธันวา ถือว่าเป็นวันสุดท้าย ไฟในการโอนเงินเนาะครับเนาะ ของเงิน ธ.ก.ส. ไร่ละ 1,000 บ่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน ให้กับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาทั่วประเทศ ถือว่าเป็นวันสุดท้ายในกลุ่ม E วันที่ 2 ธันวา อุ้ย หลายจังหวัดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสำนักงาน ธ.ก.ส. สาขาพระนครศรีอยุธยาเนาะครับเนาะ ภาคกลางเด้อมานี่ ชัยนาท สิงห์บุรี ปทุมธานี สระบุรี อ่างทอง นนทบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี สมุทรปราการ ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี สมุทรสาคร ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสงคราม นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สุราษฎร์ธานี ชุมพร ภูเก็ต กระบี่ ระยอง พังงา โอ้ ครบกลุ่ม B พี่น้อง ครบกลุ่ม B ทั้งภาคกลางและก็ภาคตะวันออก รวมไปถึงภาคใต้ มื้อเดียวกันวันที่ 2 ธันวา อยู่ในกลุ่ม E พี่น้อง หลายจังหวัดเลย 10 กว่าจังหวัด 20 กว่าจังหวัดพุ้นละ แต่ว่าจำนวนเกษตรกรบ่หลายพี่น้อง จำนวนเกษตรกรทางภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้นี่ รวมแล้ว 302,029 รายแค่นั้นเด้พี่น้อง บ่หลายเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าก็ยังดีอยู่พี่น้อง ยังได้เบิดอยู่สู่คนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ เอา ถ้าหากว่าเงินเข้าแล้วก็คอมเมนต์มาบอกพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อ เสร็จแล้วถ้าหากว่ารายชื่อไผตกหล่นก็ฟ้าวไปติดต่อสำนักงานทางการเกษตรพี่น้อง ฟ้าวไปติดต่อเผื่อมีรายชื่อตกหล่นบ่ได้เงินกับเขา ก็ฟ้าวไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะครับเนาะ เกษตรกรชาวนาไทยเฮา ธ.ก.ส. อัปเดตล่าสุดเลยพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ได้นำมาเสนอให้กับพี่กับน้องได้เบิ่ง คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ